ค่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้โน้ตมาในลุคแต่งหน้าโชว์นะคะสำหรับการแต่งหน้าโชว์บล็อกนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกที่โน้ตใช้แต่งเป็นพื้นฐานในการแต่งหน้าโชว์หลายๆครั้งนะคะอาจจะมีการเพิ่มอาจจะมีการลดบ้างแต่ว่าจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยเนาะเพราะว่าการโชว์เราต้องเน้นความชัด ความเข้มแต่ว่าไม่ต้องละเอียดมากค่ะเริ่มต้นที่การทาสีน้ำตาลอ่อนนะคะเนี่ยถ้าเกิดใครมีสีพีชสีอะไรก็ทาเป็น base ลงไปก่อน เนาะก็ทาตามร่อง crease ของเราเลยค่ะตามร่องตามเบ้าตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมลงเปลือกตาด้านล่างด้วยนะคะ สำหรับการแต่งหน้าโชว์เนี่ยคือว่าโดยส่วนตัวแล้วเรารู้ได้ไงว่าออกมามันจะเป็นยังไงฉะนั้นการแต่งหน้าโชว์ของรถเนี่ยจะข้ามไปข้ามมาค่ะคือทำนี้เสร็จทำนี้ต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าผลรวมออกมาก็คือตอนสุดท้ายเนาะเมื่อลงสีตาด้านล่างเสร็จก็กระโดดข้ามไปกรีดอายไลเนอร์เลยค่ะเพราะว่าการกรีดอายไลเนอร์ก่อนเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องลงสีดำที่ตาเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวติดขนตามันก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วแหละ ถ้าเกิดมัวแต่ blend สีตาสีดำแล้วขึ้นมาเป็น smoky เงี้ยก็คือช้าค่ะไม่ทันกินเนาะแล้วก็กรีดอายไลเนอร์เลยแล้วก็กรีดหางยาวออกไปประมาณสัก ครึ่งเซนนะคะคือโกงออกไปอีกเพราะว่าเราต้องการเน้นดวงตาที่ดูกลมโตจากนั้นก็กรีดดินสออายไลเนอร์ด้านล่างเลยนะคะเวลากรีดดินสออายไลเนอร์ตกเฟรมค่ะอันนี้คือการเรียกว่าการตกเฟรมนะคะ ค่ะจากนั้นเมื่อกรีดดินสออายไลเนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ blend ออกมาค่ะ ก็กรีดแล้วก็ต้อง blend เลยนะเพราะว่าดินสออายไลเนอร์มันแห้งเนาะ ถ้าเกิดไม่ blend เนี่ยมา smoky ด้านบนต่อด้านล่างก็แห้งเห็นไหมแล้วก็แต่งด้านล่างไปก่อนเลยนะคะ สำหรับการลงเนี่ยก็คือลงทั้ง หัวจรดหางตาเลยเพื่อความเข้มและชัด เนาะ ค่ะก็เมื่อลงเสร็จปุ๊บเนี่ยสำหรับเปลือกตาด้านบนเราก็ ใช้สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำค่ะลงบนช่วงอายไลเนอร์ไปเลยเห็นปะลงไปเลยไม่ต้องเกลี่ยมากเพราะว่าเราเน้นความชัดไงถ้ามันเป็นฟุ้งเนี่ยมันจะดูแบบไม่ชัดค่ะก็เกลี่ยเลยแบบกรุบกริบพอเนาะ จากนั้นก็ตกเฟรมอีกแล้วค่ะ จากนั้นก็ใช้แปรงหัวตัดค่ะลงแต่งช่วงบริเวณหางของอายไลเนอร์เพื่อความดูเฉี่ยวและเกรี้ยวกราดเนาะเป็นสายเปรี้ยวนะคะสายหวานแต่งนี้ก็ จะดูไม่หวานเท่าไหร่เนาะจากนั้นก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าค่ะ ค่ะสำหรับการโชว์ที่พัทยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ เป็นโชว์เพลง Show Me How to Bless นะคะก็จะเป็นเปรี้ยวๆเนาะจากนั้นก็เขียนคิ้วค่ะสำหรับเขียนคิ้วนางโชว์เนี่ยก็จะต้อง เข้มนิดนึงนะโดยส่วนตัวเราคิดว่าเนี่ยเพราะว่าไฟบนเวทีมันจะแรงไงถ้าเขียน ไม่มีคิ้วอาจจะเป็นแม่ชีได้นะคะอาจจะแบบว่าเป็นเหมือนแม่ชีเนาะจากนั้นก็ติดขนตาค่ะ สังเกตว่ายังไม่ blend ยังไม่แต่งหางตานะ ติดขนตาก่อนค่ะเพราะว่าหนึ่งคือเวลาโชว์เนี่ยเราลืมตาซะเป็นส่วนใหญ่เนาะเราก็ต้องลืมตาแล้วดูว่า มันจะออกมาเป็นยังไงเข้าใจป่ะถ้าเราหมดแต่หลับตาแล้ว blend แต่ตาแล้ว blend เนี่ยมันไม่เสร็จสักทีก็ รวบรัดก็คือติดขนตาเสร็จปุ๊บลืมตาแล้วก็ดูเลยว่าเราจะ blend ไปตรงไหนต่อเราจะต้องทำอะไรต่อเนี่ยอย่างรถก็เติมช่วงหางตานิดหน่อยอะไรเงี้ยเป็นอันเสร็จค่ะแล้วก็เพิ่ม glitter ที่ บริเวณขอบตาด้านล่างด้วยเพื่อความดูมีอะไรๆเนาะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับดวงตาแล้วก็คิ้วนะคะจากนั้นก็มา shading contour เนาะ ค่ะสำหรับการ contour เนี่ยก็ สำหรับการโชว์เนี่ยก็ต้องมีโครงหน้าที่ชัดเนาะแล้วก็ต้อง ไร้บริเวณสันจมูก เป็นการเร่งให้หน้า ดูคมเข้มขึ้น แล้วก็ shading ช่วงบริเวณโหนกแก้ม ให้หน้าดูชัดดูมีอะไรๆในใบหน้า ลิ้นเริ่มพันแล้วค่ะ อันนี้เป็นการอัดแบบ take เดียวสอง take สิ ค่ะจากนั้นก็เนี่ยค่ะ เมื่อ contour เสร็จเนี่ย ก็ปัดแก้ม ปัดแก้มลุคเนี่ยเนาะก็ปัดแก้มสีแบบชมพูนิดหน่อยพอ เพราะว่าตาเราเข้มคิ้วเราเข้มมันเนาะ เดี๋ยวปัดแก้มเข้มมากจะกลายเป็นลิงนะคะ ก็กรุบกริบพอกะปิน้ำปลา ค่ะส่วนสีลิปเนี่ย ปากเนี่ยจะทาแบบอ้ำพัชราภาค่ะ โดยการใช้สี Ruby Woo ย้ำอีกครั้ง Ruby Woo ทากรุบกริบตรงกลางปากก่อนนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้ำออกมาตอนเราทาสี Innocent Beware เนาะ สีที่ 2 Innocent Beware เนื้อครีม sheen อีกครั้ง Innocent Beware เนื้อครีม sheen นะคะ ทาแล้วก็เม้ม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 อย่างเงี้ยก็จะได้ลิปสีนี้ ซึ่งเป็นสีที่ โอเคนะเราว่าโนตว่ามันจะดูแบบว่า เป็นอ้ำๆหรือเป็นชมพู่หรือเป็นดีๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสร็จแล้วค่ะสำหรับการแต่งหน้าโชว์บล็อกพัทยาค่ะ เขาเรียกบล็อกนี้ว่าบล็อกพัทยา เพราะว่าแต่งหน้านี้ไปโชว์ที่พัทยาแล้วก็เพื่อนๆ request มาว่าอยากจะชมการแต่งหน้าลุคนี้เนาะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการคลิกและการติดตามทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย
And I am a material girl.